Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูแอมอีกนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าบทเรียนกันเลย เด็กๆ คะเอาหนังสือ English Test Student Book เปิดมาที่หน้า 14 เลย เราเพิ่งเรียนอันนี้ไปคาบที่แล้ว แต่ทีนี้ครูจะให้เราสร้างเป็นประโยคสนทนาการคือใช้ประโยคคำถามแล้วก็ประโยคคำตอบนะคะ โดยใช้ทั้ง 4 ข้อนี้ก็คือมี great fine not so good แล้วก็ okay นะคะ ทีนี้เราไปดูว่าเราจะใช้แบบไหน มาดูที่ไกด์ค่ะ คือการแนะนำเนาะ เวลาจะขึ้นต้นประโยคคำถามใช้ how are you today เวลาจะตอบเราสามารถใช้ตอบได้3แบบคือ จะตอบเป็นความรู้สึกไปเลย I am หรือ I'm ตามด้วยความรู้สึกหรือ I feel ตามด้วยความรู้สึกนะคะ แต่ทีนี้คุณต้องการให้เราใช้เป็นประโยคเต็มก็คือใช้ I am I'm ตามด้วยความรู้สึกหรือ I feel ตามด้วยความรู้สึกนั่นเองค่ะ อ่ะ เด็กๆคะ เอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ เขียนวันที่แบบครูเลย แล้วขีดเส้นใต้ข้างล่างวันที่ครูด้วยแบบนี้เลย พอเขียนเสร็จแล้ว เขียนหัวข้อ one lesson one how are you today แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องวาดรูปแบบนี้นะ หนูแค่เขียนคำศัพท์ลงไปเฉยๆนะ แบบนี้นะคะ เขียนแค่คำศัพท์ลงไปนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่1ค่ะ เดี๋ยวครูขึ้นต้นประโยคให้นะ เป็น A นะคะ A ถามด้วยว่า how are you today เราจะถามแบบนี้ทุกข้อเลยใช้ how are you today เหมือนกันนะคะ เราจะเป็นทั้ง A และ B A คือคนถาม B คือคนตอบนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูข้อถาม how are you today ในดูโจทย์ที่ข้อ1ค่ะ ใช้ great ตอบว่า great อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ2 fine fine แปลว่าอะไรคะเด็กก็คือปกติก็ดีไม่ได้แย่อะไรก็คือปกตินั่นเองนะคะเหมือนเดิม A how are you today นะคะเวลาตอบ I am fine อันนี้เป็นประโยคลูกเต็มที่ครูสอนก่อนหน้านี้แหละ ก็คือ I am fine นะคะ เวลาหนูเขียนเสร็จข้อหนึ่งใช่ไหมหนูก็ขีดเส้นกั้นข้อเลยนะคะ ไม่ต้องแบ่งครึ่งนะ แล้วก็ต่อข้อ2มาถัดมาเลยเนาะ ข้อ3ก็ต่อข้อ2มาเรื่อยๆจนถึงข้อสุดท้ายคือข้อ4นะคะ อ่ะ ข้อ3 not so good not so good แปลว่าอะไรคะเด็กๆแปลว่าไม่สบายนะคะ ไม่สบายเนาะ A เหมือนเดิมค่ะ How are you today นะ B ก็ตอบว่า I feel not so good นี่ครูให้ใช้3แบบเลย ถ้าไปแบบตัวอย่างหนังสือที่มีรูปเด็กอยู่ในสวนสนุกอะค่ะจำได้ไหมที่มีม้าหมุนอะเขาจะตอบเป็นความรู้สึกแบบนี้เลย ในหนังสือมีอีกแบบหนึ่งก็คือให้ใช้ I am หรือ I feel แบบนี้นะคะครูอยากให้เราใช้แบบทั้ง3แบบเลยเราจะได้เก่งๆเนาะเราจะได้จำได้ว่ามันใช้ได้หลายแบบนะเราเลือกใช้ได้หลายอย่างอย่างเงี้ยค่ะอ่ะมาดูข้อ4ค่ะโอเคมันเริ่มค่ะ A ใช้ how are you today B ก็ตอบ I'm okay นี่เมื่อกี้เราใช้ I am รูปเต็มละ อันนี้ใช้ I'm นะคะเนี่ยเราได้ใช้หลากหลายเนาะพอเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ทุกข้อให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสอบถามครูได้นะคะ Thank you for listening ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจฟังตั้งใจเรียน เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you later bye bye สวัสดีค่ะ